คนที่มองโลกในแง่ดีนะคะ มักจะถูกคนเนี่ยมองว่าเป็นคนที่โลกสวยค่ะ แต่คุณรู้ไหมคะว่าอะไรคือความแตกต่างระหว่างคนโลกสวยกับคนโลกไม่สวย คนโลกสวยจะใช้ชีวิตอยู่ในโลกของเขาด้วยความสุข แต่คนโลกไม่สวยจะดิ้นรนทุรนทุรายแล้วก็รู้สึกว่าอะไรอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจเลย คำว่าโลกสวยมันไม่ได้แปลว่าเฟคค่ะ แต่มันแปลว่าเราจะทำยังไงที่จะทำให้โลกที่เราอยู่เนี่ยมันสวยงามมันน่าอยู่ แล้วอยู่แล้วมันมีความสุขหลายๆครั้งนะคะ ที่การใช้ชีวิตเนี่ยมันมีอะไรที่มันไม่ได้ดั่งใจ โดยเฉพาะคนหรือเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง บางครั้งแค่ตัวเราเองเรายังทะเลาะกับตัวเราเองเลยใช่ไหมคะ แล้วคนที่เราอยู่รอบข้างล่ะคะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ เป็นพี่น้อง เป็นลูก เป็นคู่สามีภรรยา หรือเป็นใครก็ตาม ซึ่งแต่ละคนเนี่ยเกิดมาจากสิ่งแวดล้อมพ่อแม่แล้วก็การเลี้ยงดูที่แตกต่างกัน มันจะต้องมีบ้างค่ะที่จะทำให้รู้สึกว่าอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจ ทำอะไรแล้วก็รู้สึกขัดหูขัดตาไปหมด แต่วันนี้นะคะ ถ้าคุณตัดสินใจว่าคุณอยากจะให้โลกที่คุณอยู่เนี่ยมันสวยงาม มันมีความสุขแล้วมันก็น่าอยู่นะคะ คุณจะต้องทำโลกของคุณ ทำสิ่งแวดล้อมที่คุณยังอยู่อยู่เนี่ยให้มันสวยงามมากขึ้นค่ะแล้วคุณจะรู้สึกยังไงคะ ถ้าคุณรู้ว่าในทุกๆวันที่คุณใช้ชีวิตเนี่ยมีของขวัญ ของขวัญที่เตรียมไว้เฉพาะสำหรับคุณ เมื่อบางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่าทำไมลูกทำแบบนั้นไม่ได้ดั่งใจเลย ทำไมสามีทำแบบนี้มันไม่น่าจะทำเลย คือรู้สึกว่าทำไมคนนั้นก็ทำไม่ได้ดั่งใจ ทำไมคนนี้ก็ทำไม่ได้ดั่งใจ แล้วก็เกิดความรู้สึกไม่สบายใจ ไม่มีความสุขหรือโกรธโมโหอะไรต่างๆก็ตามนะคะสิ่งที่คุณจะทำโลกของคุณให้สวย มันต้องเกิดขึ้นจากโลกภายในของคุณก่อน คำว่าโลกภายในนั่นคือความคิดค่ะ แทนที่เราจะเห็นภาพที่เราเห็นกับตาหรือได้ยินกับหูว่าทำไมคนนี้น่าเบื่อจัง ลูกก็กวนตัว ผัวก็กวนใจ ทำไมพ่อแม่ก็ไม่เข้าใจ ขี้บ่นอะไรสารพัดนะคะ ให้คุณมองให้ทุกๆคนเป็นของขวัญค่ะใครก็ตามที่ทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดงุนง่านรำคาญใจ รู้สึกว่ามันไม่ได้ดั่งใจอะไรเลย ถ้าคุณรู้สึกแบบนี้และคุณมองไปยังเขาเหล่านั้น สิ่งใดก็ตามที่คุณเห็น นิสัยอะไรบางอย่างที่คนรอบข้างคุณเป็น แล้วคุณไม่ชอบ คุณหงุดหงิด จงรู้ไว้ว่าสิ่งที่คุณเห็น สิ่งที่คุณรำคาญใจ สิ่งสิ่งนั้นมีอยู่ในตัวคุณค่ะ เพราะถ้าคุณไม่เป็นแบบนี้ คุณจะไม่ได้มองเห็นเลยว่าคนอื่นมีนิสัย มีลักษณะแบบนี้ด้วย ยิ่งคุณรู้สึกรำคาญใจ ยิ่งคุณรู้สึกไม่ชอบใจ หงุดหงิดกับอาการหรือว่านิสัยของคนรอบข้างมากเท่าไหร่ นั่นแสดงว่าสิ่งเหล่านั้นที่คุณไม่ชอบเลยเนี่ยมาสะสมอยู่ในตัวคุณเต็มไปหมดเลยค่ะ บางครั้งนะคะ เรากลับหงุดหงิดคนรอบข้างทุกๆคนเลย โดยที่คนรอบข้างที่เราหงุดหงิดเนี่ยเขาไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรกับเราเลย เขาอาจจะมองด้วยซ้ำว่าเราเป็นอะไรมากไหม การที่เราจะสามารถแก้ไขจุดนี้ได้นะคะ นั่นก็คือการแก้ที่โลกภายใน แก้ที่ความคิดของเรา และแก้ที่มุมมองในการที่เรามองสิ่งต่างๆ มองโลกแล้วก็มองคนรอบข้างของเราค่ะ แทนที่เราจะมองว่าคนนั้นน่าเบื่อ คนนี้ขี้บ่น คนนั้นทำไม่ได้ดั่งใจ ให้เรามองทุกๆคนเป็นของขวัญ ของขวัญที่เป็นของขวัญชิ้นพิเศษสำหรับเราโดยเฉพาะ ถ้าคุณเจอพ่อแม่ที่คอยไต่ถามว่ากลับบ้านหรือยังเมื่อไหร่จะถึงบ้านนู่นนี่นั่น แล้วคุณรู้สึกว่ามันจุกจิกจู้จี้รำคาญใจ ให้คุณรู้ไว้ค่ะว่านั่นคือของขวัญที่มีชีวิตที่มาเตือนมาย้ำมาบอกว่าเขาเป็นห่วงคุณ เขารักคุณมากแค่ไหน เขาคอยติดตามดูว่าลูกของเขาเนี่ยจะมีความสุขแบบที่เขาอยากจะให้เป็นหรือเปล่า นี่คือวิธีการเปลี่ยนมุมมองหรือว่าเปลี่ยน mindset เปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นของขวัญ หรือแม้กระทั่งถ้าเจอลูกที่รู้สึกว่าก้าวร้าว เกเร รู้สึกว่าดื้อ รู้สึกว่าบอกอะไรแล้วไม่ทำ แทนที่เราจะไปเพ่งโทษ หรือเราจะไปบอกว่าทำไมเธออย่างนั้นอย่างนี้ เด็กเขาก็ไม่เปลี่ยน แต่ให้เราเปลี่ยนที่ความคิดมุมมองหรือ mindset ของเราใหม่ค่ะว่านี่ก็คือของขวัญอีกชิ้นหนึ่งเหมือนกันที่ไม่เหมือนใคร เป็นของขวัญที่มาเพื่อคุณโดยเฉพาะมาเพื่อสอนอะไรบางอย่างกับคุณ จงรู้ไว้ว่านี่คือของขวัญที่เป็นของขวัญพิเศษสำหรับคุณโดยเฉพาะ เมื่อคุณเจอว่าคุณไม่ชอบใจไม่พอใจอะไรก็ตามในตัวของลูก จงรู้ไว้ว่าลูกก็เป็นแบบที่เราเป็น ลูกเป็นแบบไหน เรามีนิสัยอะไรบางอย่างที่ถ่ายทอดไปยังตัวลูก ต้องขอบคุณของขวัญที่เดินได้ที่เป็นกระจกเงาบานใหญ่ คอยบอกเราค่ะว่าเรามีจุดไหนบ้างที่เราจะต้องแก้ไขหรือทำให้มันดีกว่าเดิมได้ คู่ครองหรือว่าแฟน อันนี้เปรียบเสมือนกับลิ้นกับฟันที่ทะเลาะกันได้บ่อยมากที่สุด เนื่องจากว่าความเห็นไม่ตรงกันและต่างคนก็ต่างมีอีโก้ของตัวเองนะคะ เมื่อเรารู้สึกว่ามันไม่ลงรอย มันมีความสัมพันธ์ที่มันไม่แนบสนิท เหมือนกับมีอะไรบางอย่างที่มากั้นกลางระหว่างความสัมพันธ์ของคู่รักหรือของคู่ครองนะคะ แทนที่เราจะเพ่งโทษ เราก็มองไปว่าทำไมเธอทำแบบนั้นฉันไม่ชอบเลย ทำไมเธอทำแบบนี้ไม่เห็นจะดีเลย ฉันไม่ชอบแบบนี้บอกกี่ครั้งแล้วก็ยังทำ ตัดวงจรตรงนั้นแล้วตัดความคิดตรงนั้น แล้วเปลี่ยนความคิด เปลี่ยนมุมมองใหม่ค่ะว่าขอบคุณของขวัญชิ้นใหญ่ที่เดินได้ ให้มองเขาว่าเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ ที่สะท้อนนิสัยของเรา เมื่อเขาไม่พอใจอะไรในจุดตรงไหนของเรา นั่นแสดงว่าเรามีนิสัยอะไรบางอย่างที่ส่งออกไปและเขาสามารถเห็นได้ แล้วเกิดความไม่ชอบ และเราต่างคนต่างเป็นกระจกเงาที่สะท้อนซึ่งกันและกัน คุณต้องขอบคุณเขาว่าของขวัญชิ้นพิเศษชิ้นนี้เป็นสิ่งที่มาย้ำเตือน มาบอกเราและมาทำให้เราเนี่ยได้รู้สึกตัวว่ามีอะไรบ้างที่เราเคยทำตัวไม่น่ารัก มีอะไรบ้างที่ถ้าเราทำแล้วเราจะทำได้ดีกว่านี้ และเมื่อเราทำทุกอย่างและมุมมองที่เรามองคนรอบข้างเปลี่ยนไป นั่นคือพลังงาน ความคิดของเราคือพลังงานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมุมมองหรือเป็น mindset ทุกอย่างก็คือความคิด เมื่อความคิดของเราที่มีกับคนรอบข้างเปลี่ยนไป นั่นคือพลังงานของเราก็จะเปลี่ยนไปด้วย เมื่อความคิดของเรามองคนรอบข้างว่าเปรียบเสมือนกับของขวัญที่มีค่า นี่คือพลังงานบวกที่เราได้เปลี่ยนทิศทางแล้ว คุณคิดไหมคะว่าคนรอบข้างคุณ เขาจะซึมซับและเขาจะรู้สึกได้ว่าตัวของเขาเองมีคุณค่า เขาจะรู้สึกได้ว่ามุมมองที่เรามีกับเขาก็เปลี่ยนไปเช่นกัน เมื่อเขารู้สึกได้ว่าเรารู้สึกดีกับเขาเพิ่มมากขึ้น ทำสิ่งดีๆกับเขามากขึ้น และพยายามทำทุกอย่างให้พวกเขามีความสุขอย่างแท้จริง เขาก็จะทำสิ่งที่เราทำกับเขานั่นแหละ สะท้อนกลับมาที่เราเหมือนกัน และนี่ก็จะทำให้ความสัมพันธ์กับคนในครอบครัว กับคู่รักคู่ครอง ลูกๆ พ่อแม่ และคนรอบข้างดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ของขวัญชิ้นไหนก็ไม่สำคัญเท่ากับของขวัญที่ได้รับจากความสัมพันธ์ดีๆ จากคนที่คุณรักและจากคนที่รักคุณนะคะ ความสัมพันธ์ที่ดีเงินมากมายเท่าไหร่ก็ซื้อไม่ได้ และความสัมพันธ์ที่ดีก็นำมาซึ่งความสุขและความสงบทางใจค่ะ คนทุกๆคนที่เกิดขึ้นมาห้อมล้อมตัวคุณอยู่ ทุกคนเกิดมาเพื่อเป็นของขวัญสำหรับคุณนะคะ